ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปแนะนำโครงการของเรานะคะ ก็คือโครงการเพื่อนซี้สี่ขาค่ะ ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
แนวคิดของโครงการเรานะคะ คือต้องการทำโครงการที่ทำให้เกิดประโยชน์ และสามารถทำขึ้นมาได้จริงๆค่ะ จึงเลือกโครงการเพื่อนซี้สี่ขาขึ้นมาทำค่ะ เพราะว่าน้องหมาในมหาวิทยาลัยมีจำนวนมาก และอาจจะไม่ได้รับการดูแลทั่วถึง กลุ่มของพวกเราจึงอยากทำโครงการบริจาคอาหารและปลอกคอให้น้องหมาค่ะ ความตั้งใจของโครงการเพื่อนซี้สี่ขาคือ กลุ่มของพวกเราอยากช่วยเหลือน้องหมาให้ครบทุกตัวในมหาวิทยาลัย เพราะเนื่องจากทราบว่าทุกๆปิดเทอมจะมีหมาใหม่เพิ่มขึ้นมาตลอดเวลาค่ะ เพราะมีคนเอามาปล่อยไว้ ซึ่งกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็อยากจะช่วยในเรื่องของค่าอาหาร แล้วก็ซื้อปลอกคอให้น้องหมาค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องหมาทุกตัวมีเจ้าของ ซึ่งเป็นของทางมหาวิทยาลัยค่ะ และโครงการเรานะคะ ยังจะทำแบบฟอร์ม เพื่อให้คนที่สนใจช่วยเหลือน้องๆ สามารถสมทบทุนเข้ามาช่วยเหลือได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการนะคะ เรามีการไปสัมภาษณ์พี่ๆเจ้าหน้าที่ว่าเราสามารถใส่ปลอกคอให้น้องได้ไหม หรือว่าให้อาหารน้องได้ไหมค่ะ
ที่เป็นพี่ๆพนักงานที่บริเวณตึกเรียนรวมสองก็เขาได้บอกว่ามีการนะคะ แบบว่าไม่อนุญาตให้ให้อาหารน้องหมาบริเวณนั้นมีกล้องแล้วก็มีคนคอยไล่น้องๆที่ทำให้น้องๆนอกบริเวณนะคะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
จากการสอบถามพี่ที่ดูแลสุนัขในตึกคณะ ตึกคณะจะมีสุนัขทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ สุนัขที่ตึกคณะจะได้กินข้าววันละสองมื้อค่ะ คือมื้อเช้ากับมื้อเย็น มื้อเช้าพี่เขาจะต้มข้าวผสมกับโครงไก่มาจากที่บ้าน เพื่อนำมาเป็นอาหารให้กับสุนัขในตอนเช้าค่ะ และตอนเย็นสุนัขจะได้รับอาหารเม็ดค่ะ จากพี่ที่ดูแลเป็นคนเอาให้ค่ะ
ในส่วนของสุนัขบริเวณตึกนันและลานจันทร์นะคะ พี่ๆงานพัฒนานักศึกษาบอกว่าเป็นสุนัขจรจัดไม่มีคนดูแล ไม่มีที่ให้อาหารเป็นที่เป็นทาง และไม่ทราบจำนวนสุนัขแน่ชัด โดยคร่าวๆมีทั้งสุนัขโตและลูกสุนัขค่ะ
วิธีการดำเนินการของโครงการเรานะคะ ก็จะมีการประชุมเพื่อหาโครงการที่ต้องการทำแล้วก็ทำการสรุปพูดคุยรายละเอียด แล้วก็เบิกเงินจากส่วนกลาง แล้วก็นำไปซื้อของซื้อปลอกคอ แล้วก็นำเงินสมทบทุนไปให้กับผู้ดูแลในส่วนของน้องหมาค่ะ แล้วก็ผลการดำเนินโครงการของเพื่อนซี้สี่ขานะคะเราก็จะนำปลอกคอที่ได้ใส่ชื่อ แล้วก็มหาวิทยาลัยไว้ เอาไปให้น้องหมาตามแต่ละตึกค่ะ แล้วก็จะมีการนำเงินสมทบทุนไปให้คนดูแลสุนัข แล้วก็มีการเปิดรับบริจาคสำหรับบุคคลทั่วไป แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อด้วยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังใส่ป้ายชื่อให้น้องหมาค่ะปลอกคอ กำลังแยกสีเอาให้น้องหมาตามที่ต่างๆค่ะ
เอาไปให้หมาเลยครับผม